ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้ให้กับญี่ปุ่น สองต่อ สาม เซต ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สอง ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ผลการแข่งขันเป็นทีมชาติไทยที่แพ้กับทีมชาติญี่ปุ่น สองต่อ สาม เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อ สิบแปด ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบต่อ ยี่สิบห้า สิบห้าต่อ ยี่สิบห้า และ สิบเอ็ดต่อ สิบห้า ทีมชาติไทยทำได้ดีมากในเกมนี้ เป็นฝ่ายชนะญี่ปุ่นไปก่อนใน สอง เซตแรก ก่อนที่ญี่ปุ่นจะกลับมาชนะ สาม เซตรวด จบเกมการแข่งขันทีมชาติไทยแพ้กับญี่ปุ่น สองต่อ สาม เซตสำหรับโปรแกรมนัดถัดไป ทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงทำการแข่งขัน วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ทีมชาติไทยพบทีมชาติอิตาลี